สวัสดีครับ ผมทวารัฐ สูตบุตรนะครับหรือโจ๊ะนะครับจาก วิศวกรรมศาสตร์วสสองแปดนะครับจบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตอนนี้ก็ สามสิบ ปีแล้ว ปัจจุบันผมเป็นข้าราชการรับราชการอยู่ที่กระทรวงพลังงานนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่จะมานำเสนอแนวคิดใหม่นะครับซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเก่า นะครับแต่อยากจะนำเสนอในรูปแบบของการตั้งคำถามเสียมากกว่าที่จะบ่งบอกถึงคำตอบนะครับวันนี้ที่จะมาพูดทั้งหมดเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง ที่เรียกว่า Carbon Recycling หรือถ้าเป็นภาษาไทยหน่อยจะเรียกว่าการนำคาร์บอนกลับมาใช้ใหม่ นะครับแต่คำถามที่อยากจะตั้งไว้ก็คือว่าเหตุใด ต้องนำคาร์บอนกลับมาใช้ใหม่ กับทำไมเพิ่งมาคิดตอนนี้ Why and why not นะครับหัวใจสำคัญของเรื่อง Carbon Recycling คงวนเวียนไม่แคล้วเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สภาวะ การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศนะครับหรือภาวะโลกร้อนนั่นเองนะครับหัวใจสำคัญก็คือว่าทุกคนเนี่ยมักจะลืมถึงจุดหัวใจที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แล้วก็ ก้าวไปสู่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ พูดถึงภาวะโลกร้อนหลายคนอยากจะช่วยกันเนี่ยก็จะนึกถึงเรื่องการปลูกป่าเป็นหลักการปลูกป่าเนี่ยจะทำให้เกิด การดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ในสภาวะภูมิอากาศกลับลงมาใช้ในพื้นดินต่อได้นะครับในรูปแบบของการแปลงคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็น พืชนะครับกลายเป็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ของป่าเป็นต้น นะครับซึ่งไม่ผิดอะไรเรื่องนี้ถูกต้องทีเดียวแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือทำไมต้องปล่อยให้คาร์บอนมันสู่ชั้นบรรยากาศเสียก่อนแล้วค่อยดูดซับมันกลับมาล่ะครับ ทำไมไม่ตั้งคำถามว่าอ้าว ถ้ามันปล่อยได้เราก็ต้องดูดกักเก็บแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอ ตั้งเป็นคำถามไว้เพราะว่ามันมีแนวคิดหนึ่ง ซึ่งเกิดกระแสในหลายประเทศทั่วโลก ว่า Zero Carbon Concept ของการพัฒนาต่อไปในอนาคตเนี่ยสามารถทำได้จริงหรือไม่และมีเทคโนโลยีอะไร ใครเป็นผู้นำเทคโนโลยีด้านนี้ประเทศไทยอยู่ที่จุดไหนเหตุใดประเทศไทยถึงยังตามหลังเขาอยู่อีก เป็นการนำเสนอที่ผมตั้งใจอยากจะตั้งเป็นคำถามว่าเราควรจะทุ่มทุนสร้าง พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสในการนำคาร์บอนกลับมาใช้ใหม่ นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยวัฏจักรของคาร์บอนเนี่ยทุกคนทราบดีนะครับว่าการดำรงชีวิตอยู่ของสิ่งมีชีวิตทุกแห่งในทั่วโลกรวมทั้งการผลิต แล้วการพัฒนารูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางการเกษตรหรือสินค้าอุตสาหกรรมมีการปลดปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตจากแหล่งปศุสัตว์จากเลือกสวนไร่นาหรือการผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรม นะครับจากชาร์ตนี้ท่านจะเห็นว่าการผลิตจากการนำทรัพยากรมาใช้ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรพลังงานก๊าซธรรมชาติหรือว่าการพัฒนา อุตสาหกรรมปิโตรเลียมน้ำมันในรูปแบบต่างๆรวมทั้งการนำ แร่ธาตุ นะครับหรือหินแร่หลายๆเรื่องเนี่ย เอามาใช้ในกระบวนการผลิตในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยล้วนปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้น นะครับและที่ผ่านมาก็คือเราปล่อยไปเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยปล่อยไป สามหมื่นห้าพัน ล้านตัน เมื่อปีเมื่อสองปีที่แล้ว ประเทศไทยเองเนี่ย เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้นสามร้อยห้าสิบล้านตัน เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ให้เทียบกันว่าสามร้อยห้าสิบล้านตันเนี่ยมากขนาดไหนทั้งปีประเทศไทยปลูกข้าวได้ยี่สิบล้านตันนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศใดประเทศหนึ่งแค่ประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ย ยังมีสัดส่วนมากกว่าผลผลิตที่เราผลิตได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญในการที่จะดึงคาร์บอนกลับมาใช้ใหม่เนี่ยถึงเป็นเทคโนโลยีที่ต้องการการพัฒนานวัตกรรมใหม่เป็นอย่างยิ่งนะครับหัวใจซึ่งจริงๆไม่ได้ยากเลยแต่มันมีอยู่สองจุด สองจุดเท่านั้นที่ต้องทุ่มทุนสร้างนะครับสองจุดที่ว่าก็คือเราต้องตัดวงจร ในการที่จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศโดยการดูดและกักเก็บมัน พอกักเก็บได้เสร็จ หัวใจสำคัญที่สองก็คือการแปลงสภาพ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เรากักเก็บนั้นเนี่ยให้กลายเป็นวัตถุดิบ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็น ดูดกักเก็บหรือที่เรียกว่า carbon capture นะครับกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Carbon Recycling จะเป็นเทคโนโลยี ชั้นนำที่หลายประเทศกำลังทุ่มทุนสร้างอยู่ในณขณะนี้ ทั้งหมดเนี่ยเป็น concept ที่ทำให้เกิด สภาวะแวดล้อมใหม่ที่เรียกว่า Zero Carbon Concept นะครับมาดูกันนะครับว่าในเรื่องของเทคโนโลยีที่หนึ่งก่อนเรื่องของการดูดและกักเก็บ นะครับทุกคนทราบว่าไม่ว่าจะกิจกรรมไหนโดยเฉพาะโรงงานขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น โรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงงานผลิตพลังงานโรงไฟฟ้าโรงกลั่นเป็นต้น หากปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมันต้องมีวิธีการวิธีการหนึ่งในการที่จะกักเก็บมันหรือว่าดูดซับมันนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีกระบวนการ วิจัยเรื่องนี้ค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหัวใจอันนึงที่ ตอนนี้กำลังสนุกแล้วก็ ตื่นเต้นในต่างประเทศก็คือว่ากระบวนการในการดูดกักเก็บเนี่ยมันจะต้องมีการนำไปใช้ใหม่ นะครับ หรือที่เรียกว่า utilization ซึ่งที่ผ่านมาการ utilization หรือการนำไปใช้ใหม่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะพูดถึงการใช้โดยตรงเช่นการนำคาร์บอนไดออกไซด์ไปปลูกสาหร่ายการนำคาร์บอนไดออกไซด์ไปอัดกับลงพื้นดินเพื่อที่จะ ไล่ น้ำมันและก๊าซธรรมชาติในชั้นกักเก็บนั้นกลับขึ้นมาใหม่หรือที่เรียกว่า enhanced oil recovery นะครับลักษณะนี้มีการทำมาค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าอีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือ การ recycle คาร์บอน การ recycle คาร์บอนกลับมาใช้ใหม่ในรูปแบบใหม่ เช่น การ recycle คาร์บอนกลับมาใช้ในรูปแบบของเชื้อเพลิงสังเคราะห์หรือที่เรียกว่า synthetic fuel หรือการนำมาใช้ใหม่ในรูปของ chemical นะครับไม่ว่าจะเป็นโพลีหรือโมโนคาร์บอเนตในเรื่องของโพลียูรีเทนเป็นต้น หรือการนำคาร์บอนกลับมาใช้ในรูปของวัสดุรูปแบบใหม่เช่นคอนกรีตบล็อกเป็นต้น ท่านอาจจะยังไม่ได้ทราบว่าจริงๆคาร์บอนอาจจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการนำมาใช้เป็นวัตถุลักษณะนี้ได้ในต่างประเทศกำลังทำวิจัยอยู่นะครับซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยหัวใจสำคัญก็คือว่าเราจะต้อง target หรือว่ากำหนดลงไปว่าอุตสาหกรรมที่มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือว่าการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดเนี่ย ห้าอุตสาหกรรมแรกน่าจะเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเคมีปิโตรเคมี อุตสาหกรรมผลิตซีเมนต์อุตสาหกรรมการผลิตเหล็กและเหล็กกล้าแล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้าเป็นต้น นะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้มันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ณจุดจุดเดียวเป็นเนื้อเป็นหนังก้อนใหญ่ นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะสร้างโรงงานที่จะดูดกักเก็บคาร์บอนเหล่านั้นคาร์บอนไดออกไซด์เหล่านั้นเอามาใช้ในรูปแบบต่างๆได้นะครับซึ่งเทคโนโลยีในการที่จะ ดึงคาร์บอนไดออกไซด์กลับเข้ามานั้นก็มีหลากหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้สารเคมีใช้แร่ธาตุหรือการดูดดูดดุยๆเลยนะครับดูดแล้วก็อัดใส่ถังนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็มีหลายรูปแบบในการพัฒนานะครับแต่ที่น่าสนใจคือ section นี้ครับหรือว่าส่วนเทคโนโลยีที่สอง ก็คือว่าเมื่อดูดกักเก็บคาร์บอนได้เนี่ยเราจะเอามาใช้มันอย่างไร นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย มี นวัตกรรมที่ บริษัทใหญ่ๆทั่วโลก กำลังให้ความสนใจนะครับอย่างเช่นบริษัทซีเมนส์หรือบริษัท Exxon Mobil ก็กำลังทำในรูปแบบต่างๆนะครับ สำหรับการนำมาใช้ใหม่ นะครับในรูปของคาร์บอนเนี่ยปัจจุบันมีคนพยายามนำมาใช้ในสามรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่ง คือการ แปลงคาร์บอน ให้กลายเป็น สารเคมีรูปแบบใหม่นะครับสารเคมีรูปแบบใหม่ที่ว่าอาจจะเป็น เมทานอลนะครับคือแอลกอฮอล์ประเภทหนึ่ง นะครับหรือการแปลงคาร์บอนให้กลายเป็นสารโพลียูรีเทนโพลีคาร์บอเนตเป็นต้นนะครับ ประเภทที่สองคือการแปลงคาร์บอนให้กลายเป็นเชื้อเพลิงสังเคราะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปของ แปลงคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์นำกลับไปใช้ในกระบวนการเผาผลาญอีกครั้งหนึ่ง นะครับหรือการแปลงคาร์บอนไดออกไซด์ร่วมกับสารเคมีอื่นในการผลิตน้ำมันที่เราใช้กันอยู่เช่นผลิตเชื้อเพลิงสังเคราะห์เพื่อให้กลายเป็นน้ำมันดีเซลสังเคราะห์หรือน้ำมัน แก๊สโซฮอล์สังเคราะห์เป็นต้นนะครับส่วนสุดท้ายเลยซึ่งทางประเทศญี่ปุ่นให้ความสนใจมากก็คือการนำคาร์บอนมาเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการทำเป็นวัสดุก่อสร้าง นะครับเหมือนคอนกรีตบล็อกที่ว่าเป็นคอนกรีตมวลเบานะครับคอนกรีตมวลเบาในส่วนใหญ่คือเนื้อคอนกรีตแต่ว่าข้างในเนี่ยมีรูพรุนอากาศ นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะแปลงการที่จะกักเก็บแค่รูพรุนอากาศเนี่ยให้กลายเป็นรูพรุนที่มีคาร์บอนเก็บอยู่นะครับแล้วมันไม่ไหลออกมาอันนี้เป็นการจำลองธรรมชาติอีกแบบหนึ่งเพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยในขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ก็จะมีการเก็บคาร์บอนในรูปแบบของ trap ที่อยู่ภายใต้ ชั้นน้ำแข็งนะครับแล้วก็มีคาร์บอนอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งนั้นเราก็อาจจะทำจำลองลักษณะนั้นแต่ว่าไม่ได้เก็บในน้ำแข็งนะครับเก็บใน ซีเมนต์บล็อกหรือคอนกรีตบล็อกและนำคอนกรีตบล็อกหรือซีเมนต์บล็อกนี้ก็ไปใช้ในการสร้าง อาคารหรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆได้นะครับเทคโนโลยีลักษณะนี้มีบริษัทหลายบริษัทไม่ว่าจะเป็นของ ฝรั่งตะวันตกนะครับหรือว่าทางญี่ปุ่นให้ความให้ความสำคัญแล้วก็สนใจในการวิจัยค่อนข้างมากนะครับสิ่งที่ผมเอามาพูดทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าเมืองไทย ยังไม่มีแผนที่นำทางเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย น่าเสียดาย น่าเสียดายที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้เพราะอยากตั้งเป็นคำถามว่าเหตุใด เมืองไทยต้องมาสนใจเพราะอย่างที่เรียนว่านอกจากเราจะปลดปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์ปีละสามร้อยห้าสิบล้านตันแล้วถ้าเราสามารถที่จะแปลงสภาพสามร้อยห้าสิบล้านตันที่ว่าซึ่งปลดปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศกลับมาเป็นวัตถุดิบสร้างมูลค่าเพิ่มได้ก็จะเป็นโอกาสใหม่ของเศรษฐกิจยุคใหม่ซึ่งเป็นเศรษฐกิจแบบหมุนเวียนหรือที่เรียกว่า circular economy ส่วนที่สองมันจะเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดนวัตกรรมรูปแบบใหม่เพื่อสังคมในในในอนาคตได้นะครับเพราะว่าเรื่องลักษณะนี้เราถ้าสตาร์ทหรือเริ่มต้นวันนี้ก็ยังไม่ได้ตามหลังใครเขามากนัก นะครับแต่ว่าจะต้องมีการรวมพลังทุ่มทุนสร้างในการที่จะทำให้เกิดนวัตกรรมรูปแบบใหม่นะครับแต่สุดท้ายที่สุดเลยที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือว่าการสร้างกฎกติกาจากภาครัฐหรือภาคสังคมเองในการที่จะทำให้เรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์นั้น มี มูลค่าขึ้นมาเพื่อประกอบในการที่จะดึงสารเหล่านี้ที่มีมูลค่าเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ในทางเศรษฐกิจได้นะครับเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการให้มีกฎกติกาใหม่หรือแรงจูงใจทางเศรษฐศาสตร์หรือเรียกที่ว่า incentive นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการสนับสนุนเชิงงบประมาณหรือการสนับสนุนในรูปแบบของสิทธิประโยชน์ทางภาษีเป็นต้นนะครับที่นำมาเล่าเนี่ยเพราะว่าผมว่าเมืองไทยถ้าไม่เริ่มคิดตอนนี้เราจะไม่มีโอกาสได้ทำ แต่ถ้าหากเริ่มคิดตอนนี้รวมพลังกันสักนิดนึงสามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้นะครับน่าจะเริ่มต้นได้จากการที่ รวมพลัง คนที่คิดในลักษณะคล้ายกันนะครับในการที่จะผลักดันทำให้เกิด งานวิจัยการนำคาร์บอนไปสู่การนำกลับมาใช้ใหม่หรือที่เรียก carbon recycling ต่อไปในอนาคตนะครับที่ผม นำเรื่องนี้มาเล่าเพราะว่าเกรงว่าในสังคมไทยเนี่ยจะไม่มีคนเป็นเจ้าภาพ ในเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นการที่นำเสนอครั้งนี้เพื่อตั้งใจอยากจะตั้งเป็นคำถามเพื่อที่จะรอหาคำตอบว่าหากเราจะเดินหน้าในเรื่องนี้ต่อไปในอนาคต เราคงต้องร่วมกันขบคิดเพื่อให้ตกผลึกต่อไปในอนาคตครับสำหรับผมวันนี้สวัสดีครับ ขอเชิญร่วมบริจาคเงินหนึ่งร้อยสี่บาทหรือมากกว่าแล้วแต่จิตศรัทธาเพื่อสนับสนุนทุนจุฬาสงเคราะห์โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะสนับสนุนนิสิตที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์รวมทั้งสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมจุฬาเพื่อสังคมไทย นอกจากนี้ผมขออนุญาตที่จะเรียนเชิญชวน ในการบริจาคโลหิตหนึ่งล้านหยด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระปิยมหาราชเพราะการให้เลือดคือการให้ชีวิตเชิญชวนกันมาร่วมบริจาคกันนะครับ
ล้วนยิ้มแย้มพับแจ่มหฤหรรษา ยึดมั่นอุดมการณ์มาเพื่อพ้องประชาชาติไทยทั้งมวล ราชอาณาจักรนี้เราเป็นหลักอยู่แต่ละส่วน